สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะคะ ว่า สี่ ปีนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างในคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ หลักสูตรวิทยาศาสตร์กายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลของเรา เป็นหลักสูตรที่เปิดสอนวิชากายภาพบำบัดที่เก่าแก่ที่สุดค่ะ เราเปิดเป็นแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด ณ ปัจจุบันนี้เราผลิตบัณฑิตไปถึง ห้าสิบห้า รุ่นด้วยกันนะคะ ซึ่งบัณฑิตของเรานั้นเป็นบัณฑิตที่มีความรู้คู่ความดีก้าวทันเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วค่ะ เรามีคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิพร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียนที่ครบครันและทันสมัย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ ว่าเรียนจบแล้วเราจะไม่มีงานทำ เพราะอัตราการได้งานของบัณฑิตเรานั้นสูงถึงร้อยละเก้าสิบ และอัตราการสอบผ่านไปประกอบวิชาชีพสูงถึงร้อยละเก้าสิบห้า ตลอดระยะเวลา สี่ ปีในการเรียนกายภาพบำบัดของเราค่ะ เราจะได้เรียนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ รวมถึงการฝึกปฏิบัติงานทางคลินิกตามสถานพยาบาลต่างๆ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของคณะกายภาพบำบัดของเราค่ะ คือเรามีศูนย์กายภาพบำบัดทั้งที่ศาลายาและปิ่นเกล้า ซึ่งศูนย์นี้จะเป็นสถานที่ฝึกงานหลักของนักศึกษากายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ หลายคนมีความกังวลถึงความยากในการเรียนกายภาพบำบัดค่ะ อาจารย์จะบอกเลยนะคะ ไม่ยากค่ะ เพราะการจัดการเรียนการสอนของเรานั้น เราจะปูพื้นฐานค่ะ เราปูพื้นฐานตั้งแต่พื้นฐานทางวิชาชีพ เช่น วิชากายวิภาคศาสตร์ สรีรวิทยา สรีรวิทยาการออกกำลังกาย ซึ่งวิชาเหล่านี้ค่ะ จะเป็นพื้นฐานให้นักศึกษานำไปต่อยอดในวิชาของระบบต่างๆ ในกายภาพบำบัดเฉพาะทางต่อไปค่ะ เมื่อเราได้เรียนวิชาพื้นฐานทางวิชาชีพไปแล้วค่ะ เราก็จะนำมาต่อยอดในวิชาเฉพาะทางต่างๆ ในระบบต่างๆ เช่น ระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ เราจะเรียนทักษะการรักษาด้วยมือ การใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เพื่อรักษาคนไข้ หรือในระบบประสาท เราจะเรียนไปตั้งแต่การตรวจร่างกาย การวิเคราะห์การเคลื่อนไหว รวมไปถึงการให้การรักษา และการฟื้นฟูผู้ป่วยในระบบประสาทค่ะ กายภาพบำบัดในผู้ป่วยเด็ก เราจะเรียนกันตั้งแต่ในเรื่องของทักษะการอุ้มจับเด็กค่ะ เราจะเรียนรู้ในเรื่องของพัฒนาการของเด็กในด้านต่างๆ รวมไปถึงการตรวจร่างกาย การอุ้มเด็กปกติ ผิดปกติ การให้การรักษาและฟื้นฟูในผู้ป่วยเด็กค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีกายภาพบำบัดในระบบหายใจหัวใจและการไหลเวียน ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของตั้งแต่การตรวจร่างกาย การให้การรักษา การฟื้นฟู รวมไปถึงโปรแกรมการออกกำลังกาย ในผู้ป่วยที่เป็นโรคปอด โรคหัวใจ และผู้ป่วยที่เป็นโรคติดต่อไม่เรื้อรังอีกด้วยค่ะ นอกจากสี่ด้านหลักๆแล้วนะคะ เรายังมีการเรียนการสอนในกายภาพบำบัดผู้สูงอายุ ซึ่งจะตอบโจทย์กับในสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ที่เป็นสังคมผู้สูงอายุ นอกจากนี้ค่ะ เรายังมีการเรียนการสอนในเรื่องของกายภาพบำบัดในชุมชน และกายภาพบำบัดทางการกีฬาค่ะ ซึ่งจะทำให้บัณฑิตของเรามีความสามารถหลากหลาย โดดเด่น มีโอกาสแข่งขันในตลาดได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถนำไปต่อยอดไปเป็นนักกายภาพบำบัดเฉพาะทางได้อีกด้วยนะคะ ในด้านการฝึกปฏิบัติงานทางคลินิกค่ะ จากที่เราได้กล่าวมาแล้วว่าเรามีศูนย์กายภาพบำบัดเป็นของเราเอง ซึ่งศูนย์กายภาพบำบัดของเรานั้นได้รับมาตรฐานรับรองการบริการระดับดีเยี่ยมจากสภากายภาพบำบัดเชียวนะคะ ซึ่งนักศึกษาจะได้เรียนรู้ทักษะการดูแลผู้ป่วยจากคณาจารย์ และอาจารย์ผู้ควบคุมการฝึกปฏิบัติงานทางคลินิก ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์การถ่ายทอดความรู้เป็นอย่างดีเยี่ยมค่ะ นอกจากที่นักศึกษาจะได้ฝึกงานที่ศูนย์กายภาพของเราแล้วค่ะ เรายังได้รับความร่วมมือจากสถานพยาบาลต่างๆ นอกจากการเรียนที่เข้มข้นแล้ว หลักสูตรยังจัดกิจกรรมนอกห้องเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาได้ฝึกการทำงานร่วมกัน และร่วมกับสหสาขาวิชาชีพอื่นๆ เช่น การออกค่ายอาสา การออกชุมชนค่ะ ในทุกๆปีเราจะมีแจกรางวัลเรียนดีสำหรับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีเยี่ยมในวันไหว้ครู ส่วนนักศึกษาที่มีปัญหาขาดแคลนทุนทรัพย์ไม่ต้องกังวลนะคะ ทางคณะและมหาวิทยาลัยมีกองทุนช่วยเหลือสนับสนุนในการเรียนตลอด สี่ ปีค่ะ นอกจากทุนที่ช่วยเหลือแล้ว เรายังมีทุนแลกเปลี่ยนเพื่อให้นักศึกษาได้เพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ในต่างประเทศด้วยนะคะ สำหรับนักศึกษาที่สนใจค่ะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ พี ที ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะ